เพลงพูดจำเป็นจะต้องมีลูกคู่ฉะนั้นแนะนำให้ท่านรู้จักลูกคู่ของผมเพลินพรมแดนในตอนนี้นะครับซ้ายมือคุณแหลมเพชรบุรีครับ ครับมาแล้วหน้าแหลมเลยนะฮะมาด้านนี้แดนดอยครับ คนนี้หน้าบานเหมือนกับรถบรรทุกทราย นะจะร้องเพลงฟังอีกเพลงหนึ่งซึ่งอยู่ในความทรงจำของท่านและก็ขอกันมาเสมอๆจากผลงานเพลงของสงเคราะห์สมัตภาพงศ์ข่าวสดๆครับผม ข่าวสดๆนะเรื่องรถนะเรื่องราเห็นกับตาจำได้จำได้ รถโดยสารมันวิ่งผ่านโคราชคนขับประมาทคงขับมาเร็วเกินไปรถบัสวิ่งห่อสามล้อตัดหน้า
โอ้ แบบนี้สามล้อคือเสแลกนะ
ดาวรถบัสมาเป็นฝ่ายแหละ
รถบัสโดยสารนี่ติ
ใช่
ส้นกับรถสามล้อธรรมดานี่บ่
ไม่ใช่สามล้อที่เขาขับบนถนน
เฮ้ยมันก็แม่นแล้วแม่
รถบัสวิ่งห่อสามล้อตัดหน้าผลลัพธ์ออกมาสามล้อไม่เป็นอะไร เลือดสดๆเพราะรถชนกัน อาสจันจ้องดูใกล้ๆคนโดยสารก็ตกใจสุดขีดเสียงร้องเสียงอีกต่างชุลมุนวุ่นวายคนที่ขาถลอกตายหน้าอนาถ
มันแมนบ่ แค่ขาถลอกย่างเดียวนี่สิตาย
ใช่ไอ้คนที่ขาถลอกเนี่ยตายคาที่เลยรู้ไหมส่วนไอ้คนที่เอวขาดก็วิ่งไปตายโรงพยาบาลธนบุรีนู่น คนที่ขาถลอกตายหน้านาถส่วนคนเอวขาดลุกขึ้นวิ่งไปได้ทันใด อีกรายหนึ่งเดินบ้านเริ่มอาการหนักกว่าเป็นไข้ รถคว่ำแล้วก็คล่องแคล่วดีอยู่บอกคนดูว่าผมเองปลอดภัยแต่ครั้นถึงบ้านไม่ยอมทานข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถยางได้แม่นบ่
ใช่
ฮอดบ้านแล้วกินข้าวบ่ได้ดิ
ไม่ได้
ข้าวสวยกินบ่ได้
ไม่ได้
ข้าวต้มกินบ่ได้
ไม่ได้
ข้าวหลามก็กินบ่ได้
ไม่ได้
ไม่อย่างนะครับ
ข้าวสารหมดข้าวหลามก็ไม่มีเงินซื้อ
บุ้ย
<laughs> แต่ครั้นถึงบ้านไม่ยอมทานข้าวเหลือปิ๊บเปล่าๆข้าวสารของแกหมดไป ข่าวสดสดเรื่องรถชนกัน แหมกลางวันวิ่งชนกันได้ รถชนกันใช่ว่ามันวิ่งเซอร์ต้องจับโชเฟอร์เพราะทำผิดกฎหมายโชเฟอร์ตีนผีไม่คิดหนีคิดเห็น
โอ้ เมื่อก่อนเห็นรถส้นกันมีแต่โซเฟอร์หนี
อืม
ไร่นี่มันยอมให้จับโดยดีมันแม่นบ่ครับ
ใช่เพราะโชเฟอร์คนนี้แกเป็นคนมีศีลธรรมดี
เยี่ยม
โชเฟอร์ตีนผีไม่คิดหนีคิดเห็นพอขาดประเด็นไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย
โอ้ยมีบ่ข่าวสดๆนี่มันข่าวแหกตาดอก
นี่แหละ
โอ้ยตกมาคักโพดเนาะ
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ